มาเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาสิมานี่เนาะเอ็ดต้มหวานต้มหวานมันดางกินเนาะนี่เนาะโอ้ต่มันใหญ่ๆตะมากใหญ่ๆเนาะได้มามากบ่ใหญ่อีเอ็ดต้มหวานกินเนาะน้องาไปซอักู่ซอนทิอยู่เนาะมันเฮาต้มหวานกินมื้อนี้นะแซ่บๆมาเนาะมาเนาะ มันยงใหเนาะมันยิ่ง่ Sai a mang nó Ô dặn. Physician. Han hân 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 lúc sau hân hân lang hân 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 thắng hân sầu hương, hân hương đi hân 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 มันเปลี่ยนแล้วบ่มันเป็ีนนั่นแหละคิวแล้วโอ้โหเปลี่ยนแล้วนองตัวนี้เป็นแมงที่ม,นนมเข้าในอยู่อุ้งด้เนนอกมาไว้นี่ก่อนบ่งตัวนีน้ก่อนตัวนี้ก็แก่แล้วมบอสโอ้อยังอ่อน,นอยู่เนาะเปลี่ยนอยู่เปลี่ยนอยู่น้ำเนาะน้ำเป็นบ่อนเป็นบ่อน,น,นแล้วทิ่มซะเข้าในเลยต้องหั่นขึน้นก่อนอ Các bạn ฝนกระตุกยุยยุยลงอยู่เนี่ยตอนลมแห้งมาแล้วโอ้ฝนลงมาแล้ววันนี้ขอเฮื้นฝนลงเลยเนาะทำเป็นส้มขอเฮือน ยายนบ่อนเลยนะี่โอ้อกเอกียกแล้วเกียกแล้วตรงเร็วฝนลงมาแล้วโอ้เอกียกเลยฝนตกลงมาแล้ว

ยังเงินนี่เนาะอ๋อหลายเตอะไปเนาะคือชิพอแน่คือชิพอเลยเนาะนี่เนาอันสองหัวเนาะนี่ประมาณนี้แหละเอาซีเอาเอ็ดต้มหวานกินเนาะท่านผู้ชมฝนกระทุกเลยเนาะฝนเริ่มตกเลยเปียกเลยนี่ตอนนี้เขาก็มาล้างเลยเนาะมันล้างเขา ไชเอินมันเลยครบกับบโอ้เนาะมันฝรั่งเาเลยเอินมันดงเนาะมันฝรั่งคนกระตุกวะทฮ้ยสมพอแล้วอาย заяв, <t ess coffee> ังอนลายเลยขึนซะตงมีดเนี Kin ่ยเอามีดมาล้างเนี่ย <t ale ratios> เกลาะดินนเหรอนี่ก็เป็นสักคู่เนาะใส่ใส่ต้มหวานมันยังหมดฉุ่งเข้ามันแช่ไว้แช่ใส่น้ำให้มันอะไงให้มันใส่ปะให้มันตึงให้มันตึงเนาะไปเสียบไฟไปเสียบไฟเนาะเอาเสียบไฟนีอะไรบ้างแช่น้ำเนาะเดือบิต้ม ให้มันตึงเป็นมเม็ดตึงๆแล้วเราจึงเอาไปใส่กับตมันเนาะเสียบไฟอันนู้ว,น,วนี่นะไอ้นะัาเฟันคัวมีเลยสบอไฟอันอยู่อันนั้นะนะีนั้นนะมันมืดนะตีหมอหมอต้ม,มตน้ำหวานเหรอเก็บเบอร์ไมสับไป มอใหญ่เติมเนาะเดี๋ยวสักครู่ลงก่อนเนาะตอนนี้โอ้ควันไฟอืะชิมาใส่สักคู่ลงก่อนเนาะตอนนี้เราก็จะเอาเอาอะไรลงมาเนี่ยไหมนะะนี่ ฟูใสก่อนมันฟูกันด้วยจังเลยเราก็ถ่ายปิดนะหมหัใหญ่เติมเนาะมอตมน้ำหวานเอจะคูลงไปมันค้ด้คือตอนนั้นเห็น เขาต้มสักครู่ก่อนแล้วต้มแล้วเขาก็เอามาแช่นางไว้ตอนนี้แช่นางเขาต้มเสร็จน,นี่นลยก็โ่ได้ดูได้หดดดน้ำหวานกันดล้ ตอนนี้เอาชิม,มสโชคนสาคู่ก็เนาะเพื่อบุให้ฮะ,ะเจ็บเจ็บโซเาเจ็บดีและเป็นเลขอันน Em tít mò em một hai mươi chín món nôn chín năm mươi chín món nôn chín nó nôn quá món nôn chín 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 แล้วเซอร์ประดังใส่สักคู่การใส่มากความสมละคนไทยจะกอ้นมันอันอย่างนาะเขากับบุฮูคือกันเกี่ยวมันเกี่ยวป่ะบุเว้นมันเกี่ยวมันอีสังกะยามันอีนี่ก็เป็นกินคือกันโอ้ไฟกันกวันได้ที่ครับ เสียบให้กับข้าวเพื่อนบ่มาหยุดเก๊กอย่างอยู่นี่ลำพึงลำไยอย่างอยู่นี่ฮะวันดีนอนท,ท่ทุผม้ชมวันมันดังนะ มันตดแห้งๆมันเ umis Wow! om 있는데 atomic Physical Patriarchal mysteriously to hair and a n n o y i n อันนั้น u t i ต l ม e e p mistaking it as 거든ง e a n ได้คนเรื่อยๆเนาะตันนี้ตอดมนนติดแล้เอมอเลยเนาะตอนตอนนี้มอเัาก็พดเป็นที่หมออยเลยเนาะเนะมันก็เปื่อ,อยแล้ว นก,กินอยู่เด้อจะกดไปที่ m ้บางคนมันตลอหนเนาะจะนอนมันติดหมอ้อคนเพื่อนว่ามันติดหมอ้อ ຕົ້ມຄຽມຮ້ອຍເນາະຕົ້ມຫວານເຮົາຊິຫົງຈັກຊິມເມຶງເນາະ buông trốm à. buông tròn trốm đẹp luôn xì một nọ một xôm lòng xì một con เด้อกิน nữa กันเด้อครับกับ จคูเลยจะทันเป็นใส่<ค><ย>เพื่อไอ้จะคูนั่นนะกิน<อ>ต้มหวานกินต้มหวานมันหวาน